สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมนวัตกรรม การประดิษฐ์คิดค้น โรงเรือนสำเร็จรูปนะครับ โรงเรือนเมลอน หรือจะใช้เป็นโรงเรือนปลูกผักปลอดสารพิษ หรือจะปลูกผักอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ เป็นโรงเรือนสำเร็จรูป ผลิตคิดค้นโดยนะครับ คุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ ผู้บริหารจัดการร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ยังไม่ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ เป็นความคิดที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับนักปลูก พืชผักผลไม้ปลอดสารพิษนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรือนแบบน็อกดาวน์ประหยัดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้บุคลากรในการ ทำโรงเรือนน๊อคดาวน์ไม่เกินสองคนใช้เวลา ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นก็ การเตรียมโรงเรือนน๊อคดาวน์นี้นะครับ ตัวอย่างที่ท่านจะได้เห็นในภาพดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็น โรงเรือนน๊อคดาวน์ที่ใช้สำหรับปลูกเมลอน หรือจะปลูกผักปลอดสารพิษกะหล่ำคะน้า ผักกาดฟางตุ้ง หรือปลูกผักอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับ ขนาดกว้างสามเมตรนะครับกว้างสามเมตร ยาวสี่เมตรนะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์ก็คือท่อ พี วี ซี จำนวนสิบสองเส้น จำนวนสิบสองเส้นเองนะครับคุณผู้ชมครับต้นทุนต่ำมาก ซึ่งในสิบสองเส้นนี้นะครับท่อ พี วี ซี สิบสองเส้นนี้ก็จะตัด จะตัดส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้ตามขนาดที่ต้องการนะครับคุณผู้ชมครับ กว้างสามเมตร ยาวสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพพร้อมๆกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ มาดูโรงเรือนเบลอนครับ เป็นโรงเรือนน๊อคดาวน์นะครับ ถอดประกอบได้ ตอนนี้ ประกอบ ได้เสาก่อนนะครับ ดูบรรยากาศภายนอก ข้างในเป็นสวนทุเรียนนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ ได้วางสัดส่วนวางขนาดแนวความกว้างยาวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ นะครับ วัดระยะให้เท่ากันนะครับ เพื่อจะได้สัดส่วนเพื่อจะได้ฉาก ที่สวยงามที่ระยะเท่ากันนะครับ แล้วก็ จัดวาง ท่อแล้วก็ สองคนนะครับถือคนละข้างแล้วก็ดึงให้มันเป็นรูปความโค้ง และก็ใส่ลงไปในรูท่อของเสาหลักนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปทรง วงรีที่สวยสดงดงามดังภาพ ที่ท่านเห็น ต่อไปนี้นะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รูปทรงนะครับได้วางแนวความโค้งได้สัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เอาพลาสติกมาคลุมนะครับพลาสติกมาคลุมพลาสติกแล้วก็ตามด้วยสแลนนะครับสแลนก็ประมาณยี่สิบเมตร พลาสติกก็ประมาณสี่เมตรนะครับก็เอามาคลุม ให้มิดชิดเพื่อกันแมลงกันศัตรูพืชนะครับที่จะใช้ปลูกเมลอนหรือปลูกผัก ปลอดสารพิษนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมภาพพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่กั้นด้วย สแลนแล้วก็พลาสติกเสร็จแล้วก็ได้รูปทรง โรงเรือนน๊อคดาวน์ที่สวยสดงดงามนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อเสร็จแล้วเราก็เสียมดินเสียมต้นกล้า เสียมกระถาง นะครับ เพื่อที่จะเอาต้นกล้าไปปลูก หรือก็ขุดยกร่องนะครับขุดยกร่องไว้ก่อนแล้วก็โรงเรือนก็จะสร้างคลุมไว้หรือท่านจะปลูกอย่างเช่นเมลอนนะครับก็จะปลูกใส่ถุง ใส่ถุงไว้นะครับ แล้วก็ผูกเชือกเวลาเป็นลูกนะครับผูกเชือกแล้วดึงดึงลำต้นที่จะแตกย่านนะครับเราก็ดึงขึ้นให้สูงนะครับนั่นคือการปลูกเมลอนนะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็ได้ภาพนะครับได้ภาพได้โรงเรือนที่สวยงามนะครับเสร็จสำเร็จรูปแล้ว ก็เราก็สามารถนำพืชผักที่เราต้องการจะปลูกไว้กินหรือปลูกไว้เป็น ไว้จำหน่ายก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับต้นทุนต่ำทำง่ายนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมหรือคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ ก็ยังไม่ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์นะครับอุปกรณ์ ในการผลิต โรงเรือนน๊อคดาวน์ก็สั่งซื้อได้ที่ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าท่านอยากจะใช้บริการ ให้คุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ ถ้ามีเวลาก็อยากจะไป นะครับให้บริการในการทำโรงเรือนโดยคิด ค่าบริการก็ไม่แพงมากเลยครับท่านสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ที่ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด แล้วก็หนึ่งห้าห้านะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่ง ห้า นะครับคุณผู้ชมครับก็พร้อมที่จะให้บริการนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่แบบประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับก็ใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับ ท่อ พี วี ที ท่อ พี วี ซี สิบสอง เส้นนะครับ ใน สิบสอง เส้นนั้นก็ตัดให้ได้ตามขนาดที่ต้องการนะครับและก็ใช้สแลน ยี่สิบ เมตร และก็พลาสติกที่ไว้คลุมหลังคา สี่ เมตรนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าสำเร็จรูปบริบูรณ์นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะไปดู อีกคลิปหนึ่งนะครับที่มีถังน้ำ มีก๊อกน้ำแล้วก็ชัก น้ำนะครับ ก็ชักน้ำใส่ไว้ในในถังที่เตรียมไว้นะครับเมื่อเราวางท่อ ในโรง โรงเรือน โรงเรือนน๊อคดาวน์เสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดก๊อกน้ำและน้ำมันก็จะ ไปทั่วนะครับไปทั่วร่องหรือว่าผักที่เราปลูกไว้นะครับง่ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะครับ
วันนี้ต่อน้ำนะครับ ทดลองน้ำวันนี้ต่อน้ำเสร็จแล้ว มาดูข้างในกันครับ มาดูข้างในกันระบบน้ำ ร้อนวันนี้เสร็จผ่าเที่ยงเลยเสร็จผ่าเที่ยงเลยวันนี้ เที่ยงพอดีเสร็จพอดี แต่พรุ่งนี้ยังแต่ปลูกแล้วครับ ตรงนี้ยังแต่ปลูก รออีกเจ็ดสิบห้าวัน รับรองได้กินแน่นอน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับก็เห็นไหม ง่ายๆนะครับ ทำโรงเรือนน๊อคดาวน์ง่ายๆไว้สำหรับปลูกผักปลอดสารพิษหรือปลูกกะหล่ำปลูกผักคะน้าผักกวางตุ้งปลูกผักบุ้งหรือปลูกเมลอนหรือท่านจะปลูกผักชนิดใดก็สุดแล้วแต่นะครับต้นทุนต่ำมากๆสุดยอดมากๆนะครับงานนี้ต้องปรบมือให้กับ คุณดำสุวรรณรัตน์นะครับผู้บริหารจัดการร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับถ้าท่านสนใจนะครับสนใจซื้ออุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับบอกว่าซื้ออุปกรณ์ ทำนะครับโรงเรือนทำโรงเรือน ปลูกเมลอนนะครับ เดี๋ยวผู้จัดการคุณดำสุวรรณรัตน์ก็จะจัดให้เต็มรูปแบบครบชุดเลยนะครับราคาก็ไม่แพงหรือ ถ้าขี้เกียจทำบอกผู้จัดการบอกว่าช่วยไปทำโรงเรือนให้หน่อยนะครับก็คิดค่าบริการไม่แพงนะครับไม่แพงเพราะว่าวัสดุก็ซื้อทางร้านขจรเกียรติฟาร์มอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราควรที่จะเลือกซื้อหรือว่าบริโภค ผักปลอดสารพิษนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตก็ขอแนะนำนะครับร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดแล้วก็หนึ่งห้าห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปด หนึ่งห้านะครับผู้จัดการคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อุปกรณ์การออกกำลังกายลูกไก่ชนนะครับที่ร้านก็มีลูกเป็ดลูกไก่จำหน่ายนะครับท่านที่จะเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่นะครับไปติดต่อได้นอกจากนั้นมีปุ๋ยมีกระถางต้นไม้อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเครื่องมือทำการเกษตรมีครบทุกอย่างเปิดให้บริการทุกวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดและก็หนึ่งห้านะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปด หนึ่งห้านะครับติดต่อได้นะครับคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับพร้อมที่จะให้บริการท่านอย่างประทับใจนะครับผู้จัดการคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ แล้วก็ใจดีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนวัตกรรมใหม่แบบประหยัดต้นทุนผลิตคิดค้นโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับโรงเรือนเมลอนโรงเรือนเมลอนนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดและก็หนึ่งห้านะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดและก็หนึ่งห้านะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง Facebook นะครับชมใน Facebook กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กด ไลค์ด้วยนะครับแต่ถ้าท่านชมในช่อง YouTube นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาตอน ท้ายๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ นะครับดีเจวิเชียรด้วงพริมในนามผู้จัดการคุณดำสุวรรณรัตน์ในนามร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ทุกท่านนะครับขอบคุณกลุ่มเกษตรกรขจรเกียรติฟาร์มนะครับตั้งกลุ่มโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่มาอุดหนุนมาใช้บริการร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับก็ถือว่าโอกาสนี้ ทางร้านมอบสิ่งที่ดีๆที่ประหยัดต้นทุนในการผลิตโรงเรือนน๊อคดาวน์ให้กับลูกค้าให้กับผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ